สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาตรวจเช็ค เวฟ100รุ่นนี้นะครับ ปี 2005 นะครับ มีอาการ บิดวูบบิดไม่ติดมือนะครับ ก็ เราทำการล้างคาบู จูนแล้ว ก็ไม่หายนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงตอน บิดวูบนะครับ ก็สตาร์ทง่ายปกตินะครับ บิดไม่ติดมือนะครับ จะมีอาการวูบ ตอนออกตัว เดี๋ยวเรามา เปลี่ยนปลั๊กตัวนี้นะครับ ปลั๊กมันเก่าแล้วครับ หัวเทียนเราก็เปลี่ยนไปแล้ว ก็จะทำการเปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับ เพราะว่าเก่าแล้วก็ระบบ การเดินไฟของมันจะไม่เสถียรนะครับ อาจจะ เสีย แต่ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนดูก่อน อย่างไหนก็ซ่อมแล้วก็ เปลี่ยนดูหน่อย เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปไม่กี่บาทนะครับ ก็ ตรวจเช็คหมดแล้วครับ เหลือแค่ปลั๊กหัวเทียนนะครับ เสียบเข้าไปให้สุดนะครับ ต่อไปก็จะสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าจะเร่งติดมือไหม เร่งดีกว่าเก่าครับ ติดมือเลย ก็ ลอง ตรวจเช็คดูให้แน่นอนก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรื้ออย่างอื่นนะครับ ก็ล้างคาบู จูนคาบู แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียน แล้วเปลี่ยนปลั๊ก เอาขั้นตอนแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปรื้อชุดหัวนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นที่ชุดหัวก็ได้ครับ ก็ คลิปนี้ถ้า เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด กระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ